สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องอีสานพารวย บอกเล่าเว้าข่าว สิพาพี่พาน้องมาส่องโชคส่องลาภจากหลายสำนัก เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องได้พิจารณากัน รวมถึงข่าวได้เด็ดข่าวได้ดังที่เป็นกระแสกสิมาเล่าเว้าสู่พี่น้องฟัง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมได้ลงคลิปในวันที่ 10 สิงหาคม 2563 พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรอหวยเด็ดของแมงปอปีกบางนะครับ ซึ่งเชื่อว่ามี FC มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับกำลังรอนะครับหวยเด็ดจากแอดแมงปอปีกบางอยู่นะครับ เพราะว่าแอดแมงปอปีกบางนะครับให้เด็ดให้แม่นมาหลายงวดแล้วนะครับ ซึ่งงวด1สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ FC หลายๆคนนะครับพี่น้องหลายๆท่าน ได้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับจากเลขของ แอดแมงปอปีกบางไป ซึ่งวันที่1สิงหาคม 63 ครับงวดที่แล้ว แอดแมงปอไปก็ให้ไว้นะครับ เข้า3ตัวเต็มๆและก็2ตัวเต็มๆนะครับ จากเลขของแอดแมงปอ ซึ่งแอดแมงปอให้ไว้นะครับก็คือ591 391 185 175 795 618นะครับ ส่วนบนล่างนะครับ2ตัวแอดแมงปอเพิ่นให้ไว้91 95 85 75 18 54 14และก็15นะครับ ซึ่งผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ3ตัวบนก็ออก391นะครับก็เข้า3ตัวเต็มๆนะครับสำหรับเลขของแอดแมงปอปีกบางนะครับรวมถึงนะครับ2ตัวบนล่างที่เพิ่นให้ไว้91เต็มๆนะครับ สำหรับงวด16สิงหาคม63นะครับ FC ทุกท่าน FC ของแอดแมงปอนะครับตอนนี้แอดแมงปอเพิ่นได้ลงไว้แล้วนะครับสำหรับแนวทางงวดวันที่16สิงหาคม2563ซึ่ง3ตัวบนนะครับแอดแมงปอเพิ่นให้ไว้ ก็คือ926 925 825 915 648 620ส่วน2ตัวบนล่างนะครับบนล่างย้ำนะครับบนล่าง ที่แอดแมงปอให้ไว้นะครับก็คือ26 25 20 96 95 90 48 15นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของแอดแมงปอปีกบางนะครับที่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านทราบดีนะครับว่าหวยของแอดแมงปอปีกบางนะครับเด็ดแล้วก็ให้เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้องนะครับก็ให้ลองไปพิจารณามึงในงวดประจำวันที่16สิงหาคม63นะครับ พี่น้อง FC ท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปหน้านะครับกับผมก็จะนำแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหวยแม่น้ำหนึ่งมาลงบอกกล่าวพ่อพี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นเลขฟันธงตัวเดียวเลขชุดนะครับประจำงวดวันที่16 สิงหาคม 2563 มาบอกพี่น้องนะครับพี่น้องถ้าบ่อยากพลาดนะครับแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับว่าจะเป็นหวยฮานอยหรือว่าหวยรัฐบาลนะครับบ่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวหวยเวียดนามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อท่านที่บ่ได้พลาดที่เด็ดหรือว่าแนวทางดีๆจากทางช่องของกระผมนะครับ จังใดจังใดแล้วนะครับวันที่16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับได้รับโชคได้รับลาภนะครับจากทางช่องนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับฝากไว้นำสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง